สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว มาแนะนำทุเรียนนะครับ ทุเรียนพันธุ์นกหยิบ เป็นทุเรียนพันธุ์เล็ก นะครับ เดี๋ยว จะ ผ่าให้พวกเราดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ สุกแล้วนะครับ หอมแล้ว นะฮะปิงก็หลุดแล้วนะครับ ทุเรียนนกหยิบนี่นะครับ ก็เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะ ตระกูลทองย้อยนะครับ แล้ว ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่ากับพวกทุเรียนหมอนทองนะครับ แต่ว่าก็เป็นทุเรียนที่รสชาตินะค่อนข้างจะอร่อยเหมือนกัน นะครับ มีเวลาเราผ่ามานะผิวมันจะเป็นสีเหลืองนะครับกลิ่นก็ไม่ฉุน นะไม่ฉุนมากเท่ากับพวกชะนีนะครับรสหวาน นะครับนะ แต่ว่าก็ไม่หวานจัด นะครับ แป้งน้อยกว่า นะน้อยกว่าหมอนทองนะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับ สวัสดีครับ นะเดี๋ยว เราจะผ่าทุเรียนพันธุ์นกหยิบนะครับให้ดูนะครับนะ ทุเรียนนกหยิบนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น ทุเรียนพันธุ์เล็ก นะครับ คือมันเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับนะตระกูล ทองย้อย นะครับ ดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นทุเรียนที่ปลูกมานานแล้วนะครับ เป็นร้อยปีแล้ว นะครับ มีทรงพุ่มเวลาเราปลูกมานะทรงพุ่มจะเป็น ทรงกลมนะขนาดใหญ่นะครับ การแตกกิ่งก็จะมี ในช่วงตอนบนๆนะครับ จะแตกกิ่งช่วงบนนะช่วงสูงๆนะมากนะครับ ใบจะมีขนาดใหญ่ นะครับ สีเขียวเข้ม นะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ลูกมันเนี่ยก็จะมีประมาณ5ภู นะครับ เม็ดมันข้างในเนี่ยจะมี5ภู นะครับ ขนาดก็ไล่เลี่ยกัน แต่ว่าทุเรียนตัวนี้เป็นทุเรียนตกไซส์นะครับ นะก็จะมีลูก นะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะแกะ นะครับ แกะให้ ท่านผู้ชมดูนะครับว่ารสชาตินะครับ สีเนื้อนะครับเป็นยังไง นะครับ ทีนี้ทุเรียนลูกนี้มันแก่แล้วนะครับ เวลาเรา จะผ่าทุเรียนเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้ หาผ้ามาก็ได้ หาผ้ามาผืนหนึ่งนะครับ ช่วยในการจับ ถ้าใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือก็ได้นะครับ แต่ว่านี้เดี๋ยวผมใช้ ผ้า นะครับ มีด นะครับ มีดก็มีดครัวเราธรรมดานี่ก็ได้นะครับ ให้คมๆหน่อยนะครับ ทีนี้ทุเรียนลูกนี้นะครับ มันสุกแล้ว นะฮะดมดูมีกลิ่นแล้วนะครับเคาะดู นะเสียงจะนะครับ จะโปร่ง นะครับ แล้วก็ปลายหนามนะครับเนี่ยนะครับ เป็นสีน้ำตาลละ นะครับ ปิงหลุดละ นะครับ ทีนี้เวลาเราผ่านะครับ ให้เราดู ดูตรงร่องมันนะครับ ดูตรงร่อง เราผ่าตามร่องนี้นะครับ ผ่าไป โดยดูความลึกของมีดเนี่ยให้ถึงไส้กลางมันนะประมาณนี้ นะครับไม่ต้องทะลุไปถึงอีกเม็ดที่อยู่ตรงข้ามนะครับ ประมาณ เราดูถึงความลึกนี่ถึงไส้กลางเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะฮะ ผ่าตามร่องนี้เลยนะครับ แทงลงไปเลยนะครับ อันนี้จะผ่ายากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุเรียนมันเป็น รูปทรงที่ บิดเบี้ยวนิดหนึ่งนะ ถ้าเป็นทุเรียนที่ รูปทรงที่สวยจะผ่าง่ายนะครับ ผ่าจนถึง ด้านล่างนะครับ ตรงก้นมันเลยนะ นะครับ แล้วก็มาอีก ร่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ นะครับ นะมาอีกร่องหนึ่งแล้วก็เสียบมีดเข้าไปเลย นะครับ ตรงนี้ตัดออกก็ได้นะครับ ตรงขั้วมัน นี่นะครับ เสียบไปเลยนะครับ มีดไม่คมเท่าไหร่นะครับพอดีมีดที่ผ่าทุเรียนเรา อยู่บนรถยนต์ <laughs> ไม่ได้ลงมานะครับ นะครับ พอเรา ผ่าตามร่องเรียบร้อยนะครับเราก็แกะเลยนะครับ แกะออกมานะครับนะแล้วก็แกะออกมาเลยนะครับ จะแกะยากนิดหนึ่งโอเคนะครับ พอดีทุเรียนลูกนี้นะครับ มันเป็นทุเรียนที่ไซส์ที่ไม่สวยนะครับ ก็ นะ อันนี้คือ ไว้ทานในครัวเรือนนะครับ ก็ไม่ได้ขายอะไรนะฮะก็เลยเอามาผ่าให้พวกเราดูนะครับ ทีนี้เวลาเราผ่าตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้ออกเนาะ แต่นี้ไม่ได้ผ่าขายนะครับ ผ่าธรรมดา นะเพราะว่าเป็นไซส์ ที่เรา เอาไว้ทานในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ ส่วนที่จะผ่าแบบผ่าขายนะครับ ที่เป็นหมอนทองเดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้คือผ่าทานนะเป็นทุเรียนตกไซส์นะครับ ไม่สวยนะฮะ นี่นะครับ ตัดขั้วออกนะครับ ตัดขั้วออก ขั้วบนขั้วล่างเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ให้เราใช้มีดเฉาะข้างบนนะครับ เฉาะข้างล่าง นะครับ แล้วก็จะผ่าแกะออกมาได้เลย เนี่ยครับ แกะออกมาได้เลย เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยสวยมากเลยนะครับ อันนี้คือพันธุ์นกหยิบ สีจะเหลืองนะครับ เหลือง กลิ่นหอมมากเลยนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้เนื้อยังไม่ออกเป็นปลาร้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะอร่อยมากเลยนะครับ เปลือกบางนะครับนะเปลือกบางมากเลยเนี่ย นะครับ อันนี้คือทุเรียนพันธุ์นกหยิบนะครับ เม็ดจะลีบนะครับ นะ ขอบคุณมากนะครับนะเดี๋ยว คลิปหลังนะครับ จะผ่าหมอนทองให้ดูนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ อยากผ่าทุเรียนนะครับ อยาก เป็นพ่อค้าทุเรียนนะครับ เรียกทุเรียนยังไงนะครับ ทุเรียนแก่ทุเรียนอ่อน นะครับถ้าเราผ่าทุเรียนไม่เป็นเนี่ยนะครับ เราจะเป็นพ่อค้า ทุเรียนนะครับไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราจะต้องเลือกทุเรียนเป็นนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุเรียนนกหยิบ